เอาละครับสำหรับบทเรียนต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการ invade ป่าฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้มีการพูดถึงวิธีการฟาร์มไปเรียบร้อยนะครับว่าเราจะฟาร์มเส้นทางไหนบ้างทีนี้ก็เราจะลองไปดัก golem ฝั่งเขาบ้างซึ่งปกติวิธี invade เนี่ยมีด้วยกันหลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นแค่ไปยืนขู่ๆเพื่อให้เขา ไม่สามารถเอา golem ได้เพราะว่าการที่เขาฆ่า golem ไม่ได้ก็ถือว่าการฟาร์มของเขาเนี่ยจะต้องเสียเวลาไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ลองแบบพยายามหลบเลี่ยงนะครับพยายามหลบเลี่ยงอย่างตอนเนี้ยเขาเห็นเราเราเห็นเขาใน map ถ้าเกิดเขาไม่ทันสังเกตเขาก็อาจจะต้อง รู้แล้วว่าเฮ้ยมีใครมาหรือเปล่านะครับตอนนี้เราก็ซุ่มๆก่อนพยายามแอบมองแถว golem เข้าไว้ นี่เขากำลังตีอย่างเงี้ยเขาเห็นเราก็บวกก็เลยก็ได้ครับเนี่ย มาละ อ่ะ อย่างเงี้ยคือเราก็สามารถแย่ง buff เขาได้ด้วยแล้วเราก็ไล่เขาไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งในการ invade นะครับซึ่งต่อไปจากบทนี้ก็เดี๋ยวจะไปสอนวิธีการป้องกันครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนเราจะฟาร์มแต่ว่าเจอคนอื่นเขามาป่วนจนฟาร์มไม่ได้ก็เท่ากับว่าเราจะต้องเสียเปรียบใช่ไหมครับเราควรจะทำอย่างไรดีถ้าเพื่อนเราจะต้องฟาร์มโอเคครับ เมื่อกี้ ไม่มีคนมาช่วยกันแต่ถ้าเกิดคราวนี้มีคนมาช่วยกันดูกันว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับซึ่งจะมีผลดีหรือผลร้ายยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับซึ่งถ้าเกิดเอาวิเคราะห์จริงๆก็ ไม่ได้เสียหายมากนะครับเพราะว่ากว่า creep จะวิ่งกันไปเนี่ย creep จะตบกันตายเนี่ยมันใช้เวลานานครับนะบางทีการมายืนค้ำให้เพื่อนก่อนเนี่ย อาจจะทำให้การ invade นั้นทำได้ยากขึ้นนะครับเนี่ยสังเกตว่าเตลเซียนเขาอยู่ตรงกลางเขาก็ไม่ได้มาช่วยอะไรเราใช่ไหมครับ ตอนนี้สังเกตว่า golem จะตายแล้วโอเคอย่างนี้เราแย่งได้ครับผมสังเกตว่า เตลเซียนเพื่อนสังเกตเห็นว่า เพื่อนโดน invade นะครับเขามาช่วยแล้ว อย่างนี้คือเราได้ first blood อย่างนี้แสดงว่าเป็นการป้องกันที่หลวมอยู่นะครับยังไม่เหนียวมากดังนั้นก็ จะแนะนำคนที่เล่นว่าถ้าเพื่อนเราโดน invade เห็นไหมครับว่า โอกาสที่เพื่อนเราจะโดนตีตายเนี่ยสูงมาก ดังนั้นเราก็ไม่ควรนิ่งดูดายครับควรจะมองเลนให้ดีแล้วก็ไปช่วยเพื่อนเราเมื่อเพื่อนเราต้องการความช่วยเหลือนะครับหวังว่าบทเรียนนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับลองไปปรับใช้กันดูก็ไม่ได้บอกว่าจะสามารถใช้ได้ทุกเกมนะครับแต่ว่าจะได้รู้แนวทางเอาไว้ว่าคนที่เขาฟาร์มถ้าเกิดเขาโดนป่วนแล้วมันจะรวนมันจะเสียยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็สามารถติดตามผลงานอื่นๆแล้วก็ trick อื่นๆได้ถ้าเกิดมีมาให้ดูนะครับก็ลองติดตามดูสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย